โอเคครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ Winner WB สามหก garage นะครับ วันนี้เรามาที่เมืองกาญจนบุรีนะครับ ก็มารับช้างเผือกอีกอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น ซี สี่สิบสาม รุ่น Limited Edition นะครับ ผลิตมา หนึ่งร้อยยี่สิบ คันนะครับ สีนี้เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดมีไม่เกิน ยี่สิบ คันในประเทศนะครับ และเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของกันเลยนะครับ ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่ชื่อชื่อชื่อเล่นก็ได้ครับ
ชื่อนนท์ครับ
อ่า คุณนนท์นะครับ คุณนนท์ก็ดูแลรถคันนี้นะครับหรือเป็นเจ้าของรถคันนี้นี่แหละนะครับ แล้วก็เอามาจอดที่ Car Detailing แห่งนี้เนาะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงเอามาจอดที่นี่ครับ
ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ามีลูก
ทำไมเลยใช้
ไม่ได้ขับเลยส่วนมากก็ใช้รถครอบครัวเป็นหลัก
อ่าฮะ คือเห็นบอกตอนนี้renovate บ้านอยู่คล้ายๆแบบ
ใช่
ปรับปรุงบ้านแล้วมีฝุ่นเยอะ
ใช่ก็เลยเอาฝากจอดที่นี่
ก็เลยไม่อยากไม่อยากจะจอดที่บ้านเพราะว่าฝุ่นมันเยอะครับ
อ่า
ก็เลยมาจอดที่นี่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ตอนนี้ไมล์ประมาณเท่าไหร่ครับ
หมื่นนิดนิดหมื่นสองหมื่นสองหมื่นสาม
ซื้อมาได้นานหรือยังครับ
สองปีกว่าแล้วครับ ไม่ได้ใช้เลย
อ่าฮะ อันนี้ถามตรงครับแต่ทำไมถึงตัดสินใจขายครับ
เพราะว่ามีลูกมาอีกคนหนึ่งครับ
อ่าฮะ
แล้วก็คิดว่าจะน่าจะยังไม่ได้ใช้อีกนานก็เลยตัดสินใจขายก่อน
ก็คือขับก็ขับวนในเมืองกาญสั้น ๆ เนี่ย
ใช่ ใช่
เห็นบอกว่าไอ้ทางที่เป็นขรุขระหรือทางที่เป็นทางดินที่รู้สึกว่ามันจะเป็นลำบากกับรถเนี่ยไม่ไปเลย
ไม่ไปเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่เคยไม่เคยลุย
อ่าฮะ
วิ่งในถนนดำ
แล้วก็สีเนี่ยเดิมทั้งคันเลยป่ะครับ ไม่เคยทำสี
เดิมครับ ใช่
นะครับ เพราะอะไรครับ
เดิม
เพราะว่าติดฟิล์ม
ใช่ติดฟิล์มด้วยแล้วมันเป็นสีพิเศษ แล้วก็เลยคิดว่านั่นแหละ สีเดิมดีที่สุด
คืออย่างนี้ลูกค้ารักรถมากครับ แล้วก็พอออกรถมาก็เอาไปติด wrap ฟิล์มใส่ทั้งคันเลย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวหลังจากรับรถมาแล้วเนี่ย เอาง่ายๆว่าตัวเนื้อเนื้อเนื้อสีเนี่ยไม่โดนสะเก็ดหินไม่โดนอะไรแน่นอน เพราะมันโดน protect ด้วยฟิล์มนะครับทุกจุดเลย
ใช่
ซึ่งเราก็ตรวจสอบแล้วเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ครับ แล้วก็ได้ทำการเช็คไมล์เรียบร้อยทุกอย่างระบบสมบูรณ์มากๆนะครับ แต่เดี๋ยวเราเสร็จจากเราวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเข้าศูนย์เลยนะครับ เพราะถึงดิวที่จะต้องเข้าศูนย์พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นฝากถึงลูกค้ารายใหม่ครับ ถ้าได้รถคันนี้ไปยังไงดีครับ
ก็ขอให้ดูแลดีๆนะครับ แล้วก็ขับให้สนุก
อ่าฮะ
เพราะว่าซื้อมาก็ใช้น้อยมาก
คือความเป็นตัว limited สีน้ำเงินมีน้อยอยู่แล้วด้วย แล้วก็ความเป็นเครื่อง
ใช่
สามพันสี่สิบสาม
ใช่
เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ไม่ผลิตแล้วด้วยเพราะฉะนั้นผมว่าแม่งยิ่ง
ใช่
rare นะ
แล
นะครับ ก็ยังไงขอบคุณคุณมาก ๆ เลยครับสำหรับวันนี้นะครับที่ตัดสินใจขายให้เรานะขอบคุณครับผมแล้วนะครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวเรามาดูตัวรถจริง ๆ อีกทีนึงครับ เดี๋ยวหาว่าผมโม้ครับ รถสวยดูง่ายนะครับโดยเฉพาะสีน้ำเงินนะครับน็อตเดิมเนี่ยครับจากโรงงานนะครับ ไม่มีการขยับแน่นอนครับน็อตเดิมนะครับ สีข้างในเป็นสีน้ำเงินด้านดูโคตรง่ายเลยครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ สัญลักษณ์ AMG แดงๆ เด่นๆ ตรงนี้เลยนะครับทำให้เรารู้เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ สามร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ ไฟหน้าตรงปีนะครับ แก้มขวาไม่มีการถอด ไม่มีการถอดใดๆทั้งสิ้นนะครับ กลับไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเข้าศูนย์เลยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ใครหาอยู่ติดตามไว้นะครับสำหรับคันสีน้ำเงินนี้ผมบอกเลยว่าเลขสวยด้วยนะครับเจ็ดสิบหกนะครับอย่าลืมแทง นะครับโอเคภายในเนี่ยแน่นอนครับรถมันรถสปอร์ตนะครับส่วนใหญ่ใช้งานแค่คนเดียวกับนั่งกับภรรยานะครับร่องรอยจากการใช้งานแทบจะไม่มีเลย นะครับเพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าไมล์แค่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบเก้า กิโลเท่านั้นเองนะครับประวัติศูนย์ครบเดี๋ยวเราจะเอาเข้าศูนย์ด้วยวันนี้ นะครับรถคันนี้สมบูรณ์ perfect ทุกอย่างนะครับเช็คกล่องเช็คทุกอย่างหมดแล้วไม่มีสัญญาณที่บอกว่าเป็นรถที่ไม่สมบูรณ์เลยนะครับเพราะไมล์น้อยดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็มือเดียวด้วยครับยังไงสนใจติดตามคลิปไว้นะครับว่าเราจะเสนอขายเท่าไหร่ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ WB สามหก garage ครับบ๊ายบายครับ จากเมืองกาญไปเชียงใหม่ต่อนะครับแค่นี้ครับ